มากราบหลวงพ่อรวยค่ะ มาร้องเพลงถวายหลวงพ่อรวยด้วย ถ้าเดือนนี้และเดือนหน้าทำยอดได้50,000นะคะ เดือนละ50,000ก็จะกลับมาร้องเพลง ถวายหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งพร้อมดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย สาธุขอให้ยอดถึงเป้ายอดปังๆ ขอให้สำเร็จ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสำเร็จด้วยกันนะคะ ร้องเพลงถวายหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก อำเภอภาชีนะคะ วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าทำยอดได้เต็มปังตามที่จำนวนตัวเองตั้งเป้าเอาไว้แล้ว และขออธิษฐานขอพรใหม่อีกรอบหนึ่ง จะมาร้องเพลงถวายหลวงพ่ออีกในเดือนถัดไป แล้วก็จะนำโรงทานน้ำมาถวายนะคะ ในช่วงกฐินด้วยนะคะ ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังแรงใจด้วยนะจ๊ะ สาธุด้วยกันค่ะ สาธุหลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัดตะโกค่ะ